เรามาดูพูลวิลล่าเช่า หกแสนห้าหมื่น กันนะครับ หลังเนี้ย Nantawan Rama 9-Krungthep Kreetha จริงๆ ผมจะบอกว่าจุดเด่นของหลังเนี้ยคือตำแหน่งบ้านหลังนี้กล้าพูดว่าดีที่สุดในโครงการ หลังเนี้ยเป็นบ้านไซส์ L ของโครงการ คือเป็นไซส์ที่รองใหญ่ที่สุด ปกติแล้วบ้านหลังไซส์ใหญ่หรือว่าบ้านที่ตำแหน่งดีๆเนี่ยที่สามารถเข้าถึง facility หรือส่วนกลางของโครงการได้ง่ายๆเนี่ยมันมักจะอยู่ในบริเวณพื้นที่หน้าสวนส่วนกลาง หรือว่าบริเวณที่อยู่เป็นคลับเฮาส์เก่าอย่างนั้น ซึ่งเป็นบ้านที่อยู่ปลายซอยนะครับแล้วก็สามารถเดินทะลุออกไปเนี่ยจะไปเจอกับพื้นที่ตัวส่วนกลางสระว่ายน้ำแล้วก็ส่วนส่วนกลางได้เลย อยากจะพามาดูในตัวบ้านนะครับหลังเนี้ยด้วย sizing ของ Nantawan และรูปแบบการออกแบบนั้นของ Nantawan เราจะว่าด้วยสไตล์ที่เป็นมีความเป็นเอ่อ French Luxury รูปแบบการดีไซน์ในด้วย element สีขาว หินอ่อน และการดีไซน์ที่มีความ Classic Luxury ขึ้นมา เปิดมาจากหน้าบ้านนะครับพอเราผ่านประตูเข้ามาเราเจอพื้นที่ Double Volume โถงรับรอง แล้วก็เข้ามาเราจะเจอตัวพื้นที่ Dining Area วางได้เป็น หก seat หรือว่าจะวางเก้าอี้เป็น แปด seat เนี่ยก็ได้ ฟังก์ชันด้านล่างตรงนี้มี dining area มีพื้นที่ living room ที่เป็นชุดโซฟา มีพื้นที่โต๊ะทำงานลิงก์กับบริเวณที่เป็นระเบียงสระว่ายน้ำนะครับ ครอบครัวไหนที่มีลูกๆหลานๆที่อยากเล่นสระว่ายน้ำเนาะไม่ต้องไปไหนเลย จริงๆเล่นในบ้านก็ได้ หรือถ้าอยากได้สระที่มีความยาวหน่อยเนี่ยไปเล่นที่ส่วนกลางก็ได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวพื้นที่ครัวตามสไตล์ Land House นะครับเป็นครัวกึ่งปิดนะครับสามารถเลื่อนสไลด์ประตูบานปิดเนี่ยเป็นครัวปิดได้ แต่ถ้าเกิดว่าต้องการที่จะเปิดเพื่อที่จะ connect space กับบริเวณ dining area และ living area เนี่ย counter top ชุดเครื่องครัวจาก Teka นะครับแบรนด์อิตาลี อันนี้คือ baby change นะครับเผื่อที่เราจะเออซักล้างเล็กน้อย อาจจะใช้ล้างจานก็ได้ หรือว่าจะใช้เปลี่ยนผ้าอ้อมเด็กเนี่ยก็จะ drop ความสูงเข้ามาให้สำหรับคุณผู้หญิงเนี่ยสามารถเปลี่ยนผ้าอ้อมเด็กหรือว่าความสะอาดได้ง่าย พอเราขึ้นมาที่บริเวณชั้นสองนะครับเราจะมีตัวพื้นที่ที่เป็นพื้นที่อเนกประสงค์ ตอนนี้จัดเป็น living area สำหรับครอบครัว เดินระหว่าง corridor ทางขึ้นบันไดมาแล้วก็จะเจอตัว double volume ซึ่งแขวน chandelier ไว้ เรามาดูตัวพื้นที่ของ master bedroom นะครับตกแต่งล้อไปกับดีไซน์ของบ้านเลย พื้นที่ห้องนอนกว้างขวางมากๆ element ที่ขาดไม่ได้นะครับ walk-in closet ของบ้าน ตกแต่งเป็นธีมสีขาว สไตล์ของห้องน้ำ clean clean ของชั้น สองเนี่ยเหมือนว่าเราจะแบ่งเป็น สอง area ซีกเนี้ยจะมีแค่ master bedroom ซึ่งจะไม่ได้มีห้องอื่นที่มีประตูติดอยู่กับโซนนี้ จะได้ความรู้สึก private แล้วก็มีความเป็นส่วนตัวนะครับ ห้องนอนอีก สาม ห้องของบ้านเนี่ยจะอยู่ซีกนี้หมดเลย ห้องนอนที่ สอง กัน ได้ spacing ที่ค่อนข้างเหลือเฟือเหมือนกันนะจริงๆ ตรงนี้จะเป็นจุดที่วางโซฟาได้อีก ก็มีห้องน้ำในตัวเหมือนกัน อีก สอง ห้องนอนเนี่ย sizing จะใกล้เคียงกัน ห้องนี้วางเป็นเตียง ห้า ฟุต อีกห้องนอนหนึ่งเราได้ spacing ที่ดีแล้วก็มีห้องน้ำในตัว หลังนี้นะครับ Nantawan Krungthep Kreetha แปลงที่สวยที่สุดในโครงการ แล้วก็เป็นแปลงที่ติดสวนติดคลับเฮาส์บ้านหัวมุมหันทิศใต้ด้วยความเป็นส่วนตัวมากๆนะครับหลังนี้ สี่ร้อยสี่สิบเก้า ตารางเมตร หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางวาได้ ห้า ห้องนอน หก ห้องน้ำ สอง ห้องรับแขกทั้งชั้น หนึ่ง และชั้น สอง หนึ่ง ห้องทำงาน หนึ่ง pantry มีห้องน้ำมีห้องแม่บ้าน แล้วก็มีห้องน้ำของห้องแม่บ้านนะครับจอดรถได้ แปด คัน หลังนี้ปล่อยเช่าแค่ หกแสนห้าหมื่น ขาย เจ็ดสิบห้า ล้าน บ้านสวยๆดีลหายากแบบนี้พลาดไม่ได้นะครับที่ EastBlue Real Estate ขอบคุณครับ